สวัสดีค่ะพวกเรา
ขำกลิ้ง
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมในการแข่งขัน ดันซีซั่น รถถึงวิ่งบนพื้นทรายได้อย่างคล่องตัว
และใช่ค่ะ พวกเราก็คือกลุ่มหนูน้อยขี้สงสัยกลุ่มนั้น ที่กำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่ แรงบันดาลใจของพวกเรามาจาก Paddle Wheel หรือ Sand Tire Wheel การที่ดอกยางมีลวดลายแบบใบพัดยื่นขึ้นมา จะทำให้ล้อนั้นกวาดตะกุยทรายไปข้างหน้าได้อย่างคล่องตัว แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่สมมติฐานของพวกเราค่ะ มันจะเป็นจริงหรือไม่ต้องไปดูกัน
โจทย์ที่พวกเราได้รับในการออกแบบคือ ออกแบบให้ล้อเคลื่อนที่ลงมาจากพื้นเอียง และสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้บนพื้นทราย โดยพวกเรามีหลักการออกแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง. น้ำหนักของล้อต้องมีน้ำหนักที่มากพอที่จะเคลื่อนที่ต่อไปได้บนพื้นทราย แต่ถ้าล้อมีน้ำหนักมากเกินไป อาจจะทำให้ล้อจมลงไปในทราย สอง. ก็คือ การที่เราจะให้ล้อเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงไม่เอียงซ้ายขวา ล้อของเราจะต้องมีความสมมาตร สาม. เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางมีขนาดเยอะ จะทำให้ระยะการเคลื่อนที่ต่อหนึ่งรอบหมุน มากกว่าล้อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อย สี่. ลดการขุดหรือพายทราย และจะออกแบบล้อ ไม่ให้ดันทรายมากองไว้ข้างหน้าขัดขวางการเคลื่อนที่ของล้อ และสุดท้ายเราจะออกแบบขอบล้อเพื่อลดแรงต้านการหมุนค่ะ
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ดอกยางก็มีผลต่อการกลิ้งของล้อค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเรานะคะ เลือกใช้ดอกยางที่มีลักษณะเป็นแบบ paddle ที่ทำหน้าที่ยึดและผลักล้อให้กลิ้งไปค่ะ ซึ่งเหมาะใช้สำหรับบนพื้นทรายมากๆค่ะ
ล้อของเราออกแบบมาให้ลักษณะขอบล้อมีลักษณะที่โค้งมน ใช้หลักกลศาสตร์ของการผกผันและหลักการกระจายแรง ขอบล้อที่มนจะช่วยให้แรงกระทำระหว่างล้อกับพื้นทรายกระจายอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เกิดความเสถียรในการเคลื่อนที่ และลดการสูญเสียพลังงานจากการเสียดทานขณะล้อหมุน
และอีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจนะคะ ก็คือความสมมาตรของล้อค่ะ ถ้าล้อมีความสมมาตรรอบจุดศูนย์กลางการหมุน โมเมนต์ความเฉื่อยไอจะกระจายสมดุล การหมุนจะราบรื่น และไม่มีแรงสั่นค่ะ
วิธีการในการดำเนินงานนะคะ พวกเราได้ให้สมาชิกแต่ละคนในกลุ่มไปออกแบบล้อ จากนั้นนำมาโหวตเพื่อใช้เป็นดีไซน์ที่ใช้ในการแข่งขัน ซึ่งสมาชิกแต่ละคนสามารถเสนอแนวคิดและไอเดียเพื่อปรับปรุงล้อได้ เมื่อได้ Final Design แล้วพวกเราก็ช่วยกันขึ้นรูปด้วยโปรแกรม Fusion และ SolidWorks ค่ะ สุดท้ายก็คือเราได้ชิ้นงานที่มีรูปร่างอ้วนกลมคล้ายโดนัท แล้วก็มี paddle รอบๆ เพื่อใช้ในการตะกุยทรายค่ะ